สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยแนนขอแจ้งข่าวก่อนตอนนี้เพจของเรานะคะ จากพิซซ่าพาเพลินนะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วชื่อใหม่ของเราคือชื่อพุงกางค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะแนนนะคะได้ยินข่าวมาว่ามีวัฟเฟิลฮ่องกงเขาเปิดค่ะ อยู่ที่คลองสามนะคะ ที่หมู่บ้านพฤกษา 12/1 ค่ะ ข่าวมาว่าตัววาฟเฟิลฮ่องกงเนี่ยเขาว่าอร่อยมาก อร่อยมาก แล้วคนที่ชอบของหวานอย่างแนนไม่มีทางพลาดอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมกันนะคะว่ามีอะไรน่ากินน่ากินอร่อยบ้างค่ะ ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้มาจากรายการพุงกางนะคะพอดีแนนได้ยินข่าวมาว่ามีวัฟเฟิลเด็ดๆ
ค่ะ
เป็นวัฟเฟิลฮ่องกงด้วย
ค่ะ
เนี่ยเลยตามล่ามาเลยค่ะวัฟเฟิลฮ่องกงเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะเป็นกรอบนอกนุ่มในอะค่ะกลิ่นจะหอมๆอร่อยค่ะ
โอ้ อร่อยใช่ไหมคะ อันนี้ถามนิดนึงตัววัฟเฟิลฮ่องกงนี่คือมีไส้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นแป้งค่ะมันจะมีมัทฉะเผือกกล้วยสตรอเบอรี่โกโก้แล้วก็ two-tone ค่ะเลือกได้สองรสในแผ่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ ก็คือทั้งตัวแป้งก็มีให้เลือกแบบหลากหลายรสชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะไส้ก็มี
แล้วก็ยังมี
ตามด้านหน้าเลยค่ะ
อืม อุ๊ย มีทั้งแบบเป็นขนมเป็นอะไรด้วยใช่ไหม่คะ
ท็อปปิ้งใช ท็อปปิ้ง choc chip มีหมดเลยค่ะ
ไส้มันจะมีเป็นแบบไหนเป็นคาวกับหวานอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คาวกับหวานก็มีค่ะคาวก็จะเป็นไส้กรอกแฮมปูอัดไข่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อา อืมแล้วมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ก็จะเป็นวิปปิ้งครีมไหม
พี่พร้อมกินทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้
วิปปิ้งครีมฝอยทองช็อกโกแลต ถ้าเป็นคาวก็จะเป็น
อืม อันนี้เป็น
ติ๊กได้เลยค่ะติ๊กได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเมนูให้ติ๊กใช่ไหม อันนี้นะคะถ้ามาก็จะมีเป็นเมนูอย่างงี้ให้ติ๊กได้เลย
ใช่ค่ะ
เออแต่พี่อะอยากรู้อันไหนเป็นของเด็ดน้องทำของเด็ดมาให้พี่เลย
ได้ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ถามนิดหนึ่งอันเนี้ยที่นี่มีสาขาไหมคะมีที่อื่นบ้างไหมคือหรือต้องมาที่นี่ที่เดียว
มีค่ะ ตอนนี้มีสาขาที่กรุงธนบุรีค่ะแล้วก็เยาวราชก็มีค่ะแล้วก็ที่รังสิตคลองสามค่ะคลองหลวงพฤกษา 12/1พิกัดข้างเซเว่นเลยค่ะตรงสะพานมาเจอเลย
อืมเยาวราชก็มีด้วย ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีแฟรนไชส์นะคะเปิดอีก 5สาขาในเดือนหน้า
อืม ค่ะ
แฟรนไชส์
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่ 5,999 เลย
มีถ้าใครสนใจนะคะ อยากทำตรงนี้ก็คือมีแฟรนไชส์ติดต่อน้องได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ติดต่อทางเบอร์ 0846584388 ติดต่อได้เลยค่ะ
ค่ะหูเก่งจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะน้องแบบดูเด็กมากเลยอ่ะ
ค่ะ
น้องนาอายุเท่าไหร่อะคะ
19ค่ะ
หูย19เนี่ยนะ
ค่ะ
พี่เนี่ยยังนอนเล่นอยู่บนเตียงอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวแล้วอันนี้ทำไมมีแรงบันดาลใจอะไรคะถึงได้คิดที่จะมาทำธุรกิจเนี้ยค่ะ
ก็ช่วงโควิดอะค่ะมันออนไลน์เนาะเรียนออนไลน์มันเบื่อก็เลยหาอะไรทำรายได้เสริม
ค่ะ โอ๊ย
เป็นของตัวเองใช่
เขาเป็นคนขยันมากเลยอะการน้องเขาขยันมากแตกต่างจากพี่มากเลยเนี่ย พี่นะคิดถึงแต่เรื่องกินนะวันๆเนี่ย
<laughs>
<laughs> ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่รอนะคะ พี่รอกินนะ
ได้ค่ะ
น้องจัดหน้าอะไรมาให้พี่บ้างเนี่ยพี่ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ
โอ้ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอกินค่ะ โหได้แล้วนะคะ นี่อลังปังมากเลยอ้ายถูกใจนายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวนันจะเริ่มกินแล้วนะ อันนี้จะเป็นโซนของไส้หวานเราเริ่มกันเลยดีกว่าโอ้โหดูวิปปิ้งครีมดิแน่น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 หืม อืมอืม อืม อืม เริ่มเลยนะคะ อืม กรอบมาก อืม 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 อืมการพี่บอกเลยนะว่าแป้งกรอบมากอร่อยมาก อืม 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 อืมกรอบที่คาวเลยค่ะ อืม นี่นะคะ ชอบมากเลยอ่ะ ชอบความกรอบนี้มาก อร่อยมาก อืม กัน อร่อยมากเลยอ่ะ อุ้ยลืมตัวอีกแล้วเนี่ย กินไม่หยุดเลยลืมเลยด้วยว่ากำลังแบบถ่ายรายการอยู่ นี่จะกินจนแบบว่าแทบจะไม่เหลือให้น้องอีกแล้วเดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะ รับภาษาเพลินเลยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ท่านไหนนะคะที่ชมคลิปรายการเรานะคะ แล้วสนใจนะคะ อยากมาลองชิมวาฟเฟิลฮ่องกงอร่อยอร่อยนะคะ มาได้ถ้าเป็นตรงที่แนนอยู่นะคะ จะเป็นที่หมู่บ้านพฤกษานะคะ 12/1 ค่ะ ตรงคลอง3นะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะถึง4ทุ่มค่ะ แล้วก็เขามีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวแนนจะแนบเบอร์เอาไว้เผื่อใครสนใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการเรานะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นรายการพุงกางแล้วนะคะ ยังไงก็ติดตามคลิปของเราต่อๆไปได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีช่องทางที่ YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะใส่รายละเอียดไว้ที่ข้างใต้คลิปนะคะ ฝาก YouTube ของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ